บัตรพลีหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้จักคำว่า สตวง คนเหนือจะรู้จักกันดีว่าสตวงใช้ทำอะไร ซึ่งบัตรพลีก็คือสตวงนั่นเอง บัตรแปลว่าใบ หมายถึงใบตองตานี แล้วนำมาทำเป็นกระทงสำหรับใส่อาหารคาวหวาน ที่จะกระทำการพลีแด่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลีหมายถึงการให้ การเซ่นไหว้ ถวาย เสียสละเพื่อการบูชา บัตรพลีหมายถึง กระบะเครื่องสังเวย ทำด้วยหยวกกล้วย หักพับเป็นกระบะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีก้านกล้วยตานีสี่ก้าน ประกอบเป็นขาตั้ง ภายในกระบะจะบรรจุกระทงใบตองสดขนาดเล็ก ใส่อาหารคาวหวาน ถั่ว งา นมเนย บัตรทั่วไปที่ใช้เครื่องสังเวยอมนุษย์ จะเป็นบัตรพลีอย่างง่าย ใช้กับกล้วยหักสี่มุม บรรจุกระทงใส่ข้าวปากหม้อ กุ้งผ้าปลายำ ถั่วคั่ว งาคั่ว อาหารคาวหวาน ผลไม้อย่างละน้อย เพื่อบวงสรวงแก่อมนุษย์ ภูตผีปีศาจ พ่อซื้อแม่ซื้อ การทำบัตรพลีในการบูชานพเคราะห์ ผู้จะทำต้องมีกำนัลหนึ่งเฟื้อง หมากพลูหนึ่งคำ เป็นเครื่องคำนับ ในพิธีบูชานพเคราะห์ต้องมีบัตรพลี 11 อัน แบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ 1. บัตรพระเกศ หนึ่งอันสูงเก้าชั้น มียอดขาตั้ง 2. บัตรเทพยดาอันทิศแปดอัน สูงสามชั้น มียอดและขาตั้ง 3. บัตรพระภูมิเจ้าที่หนึ่งอัน รูปสี่เหลี่ยม ไม่มียอดและขาตั้ง 4. บัตรกรุงพาลีหนึ่งอัน รูปสามเหลี่ยม ไม่มียอดและขาตั้ง บางที่เรียกว่าบัตรขาหมู